ที่ตอนนั้นทำงานกองถ่ายนะคะสามีเนี่ยตอนแรกเลยอ่ะเป็นเด็กไฟในกองอะค่ะพี่ทำงานเป็น คอสตูมค่ะหลังจากนั้นก็เขาก็ย้ายออกจากที่ทำงานไปทำงานบริษัทโฆษณาไปในตำแหน่งช่างภาพยิ่งช่วงที่มีโควิดอ่ะ อีเวนต์งานอะไรที่เกี่ยวกับโฆษณาน่ะมันก็ไม่ค่อยมีทางบริษัทส่งไปให้ทำงานที่ต่างจังหวัดงานน่าจะเป็นเกี่ยวกับเหมืองเขาก็ไปถ่ายการทำงานของคนในเหมืองอะค่ะ แล้วเขาน่าจะรู้จักกับผู้หญิงนะช่วงที่ไปทำงานที่เหมืองเพราะผู้หญิงเป็นตัวแทนของหน่วยงานราชการไปสำรวจ คนที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดทำเหมืองอะไรเงี้ย เขาน่าจะรู้จักกันช่วงนั้นแต่ว่าช่วงแรกๆที่เขารู้จักกันก็อาจจะแบบคุยกันในฐานะเพื่อนร่วมงานปกติใกล้เมษานะคะมีนาเมษาใช่ไหมคะเราก็ไลน์ไปถามว่าอยากกลับบ้านพากลับบ้านหน่อยกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะคะไม่มีคนขับรถพากลับบ้านอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าโอ๊ยไปไม่ได้หรอกตังก็ไม่ค่อยมีเงินเดือนก็ไม่ค่อยออกอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนว่าบริษัทเขาก็แบบรายได้ไม่ค่อยดีแล้วไม่เงินเดือนออกไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ หยุดแค่3 วัน ตีรถมานี่จากเชียงใหม่มานี่ไปโน่นมันไม่พอเวลามันไม่พอ เราก็เข้าใจไม่เป็นไรแต่มารู้ทีหลังว่าเขา ไปบ้านผู้หญิงค่ะเขาไปรดน้ำดำหัว พ่อแม่ผู้หญิงอยู่สงกรานต์คือเขาปฏิเสธที่จะไปกับเราแต่เขาไป
ไปบ้านทางนู้น
ไปบ้านทางโน้น มารู้ทีหลังนะคะไม่ใช่รู้ตอนนั้น
เมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมา
17 สิงหาที่ผ่านมา รู้จักกับผู้หญิงคนนึงเขาไลน์มาบอกเขา พลาดทำผู้หญิงท้องไปรู้จักกับผู้หญิงคนนึงพ่อแม่ผู้หญิงให้ไปรับผิดชอบให้พาผู้ใหญ่ไปสู่ขออะไรประมาณเนี้ย เราก็คัดค้านนะตรงนั้นเอ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยฉันยังเป็นเมียคุณอยู่ฉันมีทะเบียนสมรสคุณพาแม่ไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมถ้าคนอื่นรู้ใครเขาก็ยอมรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็เงียบๆไปเขาก็ได้แต่ขอโทษแต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่คิดจะกลับมาอยู่บ้านแล้วแหละเขาก็ไปอยู่กับฝั่งโน้นในส่วนของเราเนี่ยช่วงนั้นเราก็ทำใจจะเอายังไง แต่จริงๆแล้วตอนนั้นก็เป็นห่วงผู้หญิงนะเพราะเขาบอกว่าเขาอะผู้หญิงไม่รู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้วเราก็สงสารผู้หญิงนะแล้วประกอบกับท้องอีกเราก็แบบก็น่าเห็นใจอ่ะเราก็คิดเหมือนกันนะว่า จะหย่าให้แต่ณตอนนั้นน่ะที่ยังไม่ได้เอ่ยปากขอหย่าแล้วเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่บอกว่าหย่าขอหย่ากับเราแล้วเราก็ไม่ได้พูดเพราะว่าณตอนนั้นน่ะเราคิดว่าเข้าข้างตัวเองอะนะว่าถ้ามันแก้ปัญหาได้อะมันก็อาจจะกลับมาเหมือนเดิมก็เผื่อใจอะนะเพราะว่าดูแล้วก็เหมือนกับเขาตัดสินใจเลือกทางโน้นแล้วแหละทางโน้นแต่เขาตอนแรกเขาบอกว่าเขาไปอยู่ที่นึงแต่ว่าเราไปเจอรถเขาอยู่ในซอยเดียวกันจอดอยู่เราก็เลยไปแอบดูแหละอ่ะเขาอยู่ที่นี่กันจริงๆ เราก็เลยโทรไปต่อว่าเขา เราเห็นว่าผู้หญิงอะไม่ได้ท้องเพราะว่าเหมือนท้องมันไม่โตเพราะมันผ่านมา มันน่าจะท้องโตแล้วเขาก็ เขาก็บอกว่า ท้องจริง แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาอะทำตามที่ผู้หญิงต้องการไม่ได้คือ หย่ากับเราไม่ได้ผู้หญิงก็เลย คือเหมือนว่าเขายังไม่ได้หย่ากับเราผู้หญิงก็เลยยุติการตั้งครรภ์ซึ่งตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่ามัน
จริงเท็จแค่ไหน
จริงเท็จแค่ไหนเขาอาจจะอ้างขึ้นมาว่าท้องเพื่อที่จะให้เราบอกเลิกก็ได้เราก็ไม่รู้ก็เข้าไปในเฟซของเพื่อนผู้หญิง เฟซเป็นเพื่อนของฝ่ายหญิงนะคะก็เข้าไปดู ก็ไปเจอโดยบังเอิญ ว่าอ่ะ มัน นี่มันสามีเรานี่อะไรอย่างเงี้ย ทำไมมามั่นแล้วแบบทำไมเราไม่รู้เรื่องซึ่งเราก็เคยเตือนแล้วว่าอย่าทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันที่มันแบบ โคตรเจ็บใจก็คือแบบ คือเราไม่ทำอะไรพวกคุณเพราะเราเป็นห่วงความรู้สึกของพวกคุณอะเราสงสารผู้หญิงด้วยกันไม่อยากให้อับอายขายหน้าเราอุตส่าห์แบบไม่เคยโพสต์ประจานไม่เคยเล่าให้ใครฟังไม่เคยแบบเอาไปโพสต์ให้คนอื่น
ครับ
รู้หรือในเฟซในอะไรเราเงียบเงียบเพื่อรอว่าเขาจะตัดสินใจกันยังไงเขาจะแก้ปัญหากันยังไงเราจะนิ่งอยู่เฉยๆให้เขาทำแบบนี้กับเรามันไม่ได้ละด้วยตอนนั้นเราก็ไม่ได้ปรึกษาใครนะด้วยความก็โกรธของเรา
ครับ
ก็เลย ก็นั่นแหละก็เลยตัดเช้ามาก็เลยตัดสินใจลงไปที่เพจ
อ๋อ
ซึ่งจริงๆเราก็ไม่อยากให้ มีผลกระทบกับใครขนาดนี้หรอก
แต่ตัว มากี่ปีครับพี่
จดทะเบียนสมรสอะ13 ปีแต่ว่าอยู่กินก่อนจะเป็นสมรสประมาณ5 ปี
อ๋อ
แล้วก็ก่อนแต่ว่า รู้จักคบหากันน่ะก็ตอนเราอายุ28ก็ร่วม22 ปีอะเนาะ
ร่วม22 ปี
จริงๆแล้วตอนนั้นพี่ก็โกรธนะก็อยากแบบอยากฟ้องผู้หญิงเหมือนกัน เขาก็บอกว่าผู้หญิงไม่รู้เรื่อง เอาแล้วไม่รู้เรื่องแล้วตอนหลังมารู้เรื่องแล้วคุณก็ยัง จะไปต่ออ่ะ <laughs> แสดงว่าคุณก็ไม่ได้คิดจะยุติอ่ะ ไม่ยุติในการที่จะทำความผิดอ่ะแล้วกลายเป็นว่ามาทำยิ่งทำยิ่งกว่าเก่าอีกคือแบบ ทำข้ามหน้าข้ามตาเราไม่ได้สนใจความรู้สึกเราเลยมาทำพิธีกันอย่างเงี้ย สังคมเพื่อนฝูงคุณก็รู้อ่ะ ได้จะเก็บไว้คนเดียวว่า ว่ามันจะแก้ปัญหายังไง ขนาดออกไปข้างนอกคนถามเลยยังไม่รู้จะตอบยังไงเลยแบบก็เลี่ยงๆไปอะไรเงี้ยถามหาเขาเราก็ไม่ได้บอกว่าเขาไปอยู่กับผู้หญิงแล้วอะไรเงี้ย